สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัทโอรานให้ชมรถเก่ากันบ้างนะครับ Honda CRV นะครับ CRV คันนี้เป็น CRV รุ่น Gen 2 นะครับ CRV Gen 2 ก็ยังมีนะ Gen 1 Gen 2 Gen 3 เข้ามาติดตั้งกันร้อนโอรานกันหมดนะครับ เรียกว่าถ้าจะเปลี่ยนแผ่นร้อนโอราน ทำไมต้องเข้าที่โอรานนะครับ ก็แผ่นร้อนโอรานเนี่ยลูกค้าประทับใจในเรื่องของความคงทนนะครับ ติดไปแล้วโดนน้ำไม่เปื่อย โดนฝุ่นไม่เน่าโดนความร้อนไม่แตกไม่กรอบไม่ละลาย คุณเห็นเงี้ยสวยงามเรียบร้อย เนียบ ติดแล้วอยู่ได้นานไหมห้อยไหมอ้าไหมหลุดไหมนี่คือความที่ลูกค้ากลัวห้อยอ้าหลุดแตกกรอบละลาย ของเราทำมาเกือบ 40 ปีนะครับวัสดุนี้ทนที่สุดดีสุดแล้วลูกค้าชมแล้วอยากติดตั้งทำไง ก็เข้ามาที่โอรานศรีสารปากซอยอินทามระ 38 ที่จอดรถกว้าง 30 นาทีกลับได้เลยนะไม่มาส่งด่วนไปติดตั้งเองนะครับลูกค้าต่างจังหวัดก็เยอะนะครับ ก็วันนี้ชม Honda CRV Gen 2 แล้วอยากติดตั้งมั่งก็ 0898889000 นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อจัดโปรโมชั่นอยู่วันนี้ให้ดู CRV Gen 2 ครับ ขอบคุณครับ